มาครับพี่น้องมื้อนี้ลาบงัวครับพี่น้องลาบงัว ลาบหอมๆ
ความ
พี่น้องเคยได้ยินกับแก่ห้องยามเว้นนักเตียบ่ครับ
มันห้องอยู่เด้อล่ะ
ห้องว่างเลย
ก็จั่งซี้ล่ะ
สวัสดีครับเป็นตาแดนแฟนที่ขึ้นหอดสู้ขู่สุคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมื้อนี้ลาบงัวครับพี่น้องลาบงัว ลาบหอมๆ
หลับใหม่ๆยังคือวางสันห้องพ่อขวดดิ
ข้าวเหนียวครับว่า สมชื่อว่าข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวหลังว่ามันข้าวเจ้าได้นี่
เหนียวตุยๆอยู่ เป็นดินมาใหม่บ่เนี่ย
เจ้าไปเฮ็ดหยังมา ไปเล่นดินใส่
มาครับพี่น้องครับเสียบๆมันครับมื้อนี้
ต่างกันเด้ มือเจ้า เจ้าต้องไปเล่นดินใส่มามือเจ้าไปเฮ็ดโค้งนั่น ได้บายดินอยู่บ่
มา โซ่อย่างเดียวพี่น้อง
เสียงนกโปกความ
แข็งดกๆครับ
หอนมาละกำลังงามเนาะ ว่าด้วยอยู่
ยอดสะระแหน่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หอมไม่ห่วย ลูกโดดครับเนี่ย
มันแต่ยังถือฝนงามเหมือนเนาะ ปงงาม
น่ะ
หนึ่ง สอง
เห็นปะ
ตกแท้ตกแท้ ตกอีหลีบ่ล่ะ ฝน
พี่น้องเคยได้ยินกับแก่ฮ้องยามเว็นจักเที่ยบ่ครับ
มันฮ้องอยู่เด้อล่ะ
ฮ้องว่างเลย
ก็จั่งซี้ล่ะ
บ่มีดอก
มี
บ่ใส่
ก็อยู่นี่เด้
จับล้อมผ้าไว้เป็นฮ้องยามเว็น
เอ้า มันเป็นหยังเพื่อนมามันกลางคืนเด้
ฮ้องแต่กับแก่กับแก่มาฮ้องว่ายามเว็นยามเว็นจั่งซี้ครับ
ตกแท้ตกแท้ หัวฝนตก มันฝนสิตกกับแก่กับห้องก่อนเถอะ สิใหญ่ไปหน้าติปุ้ย เสียกันไว้ไงแต่ว่าก็อ่อนดีเด้ พู้นน่ะ อ่อนดี
ขึ้นสมองทันทีเลย หัวหอม ครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเศร้าเพิ่นแต่เสียมจำ
ฝนตกแล้ว แดดออก ทาง เขาเจ้าอั่นโอ้ยเธอ ลมมาก่อนฝน จะว่าหลังคาจะว่าหยังออกแน่ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ อยู่บ้านเฮามันบ่ลมเนาะ ฝนตกหน่อยๆ
คักเลยพี่น้องมันแซ่บคัก
ลงห้อง เขียร้านนี้เป็นตาซื้อค่ะ โอ้ยใหญ่ หวานอ่อน หวานพร้อม บ่แม่นธรรมดา ของฮ้อนๆแซ่บ
ก็แซ่ดัง ไฟดับติพี่น้อง โอ้คักขนาดพี่น้องเลย แซ่บครับ <coughs> เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับสวัสดีมีความสุขสวัสดีครับกิ้วกิ้ว